สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ชมพู่ อารยาเล่านาทีกว่าจะได้ลูกสาวไม่ง่าย ต้องเข้าหาพระ ฝึกสมาธิแผ่เมตตา ชมพู่ อารยาเปิดใจ เล่ากว่าจะได้ลูกสาวคนนี้ไม่ง่ายเลย พยายามถึง4ครั้งจนเครียด ถึงขั้นต้องคุยกับพระ ฝึกสมาธิแผ่เมตตา เพื่อให้ได้ลูกสาว เมื่อไม่นานมานี้ชมพู่ อารยาเอฮาเกต ได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการ Song About บนจูกรูม หลังนับวันถอยหลังอยากเจอหน้าลูกสาวคนนี้ที่รอมานาน พร้อมเรื่องราวลับๆกับลูกสาวคนนี้ ที่ทำให้ชมพู่ อารยาเปลี่ยนไป หันมาสนใจเรื่องธรรมะมากขึ้น หลังสามีน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์จุดประกายชวนเข้าวัดนั่งสมาธิ ชมพู่ตั้งใจจะมีลูกสาวมาก ต้องพยายามถึง4ครั้ง ค่อนข้างส่งผลต่อความรู้สึก อย่างที่เราทราบกันว่า2คนนี้ก็ไม่ใช่วิถีธรรมชาติ แต่ทีเดียวก็ติด ทุกอย่างราบรื่น ท้องเก่ง แต่พอมาคราวนี้ครั้งที่1ไม่ติด ครั้งที่2ก็ไม่ติด ก็เลยตั้งคำถามว่าฉันเป็นอะไร เราไม่ฟิตแล้วหรอ แก่แล้วใช่ไหม ปัจจัยคืออะไร เราพยายามหาคำตอบทุกทาง ทั้งหมอปัจจุบัน ยาจีนก็ไปสุดทาง กว่าคนนี้จะมา เราเลยได้คำตอบอะไรในใจหลายอย่าง เขาเปิดทางให้เราเรียนรู้และบางอย่าง ถึงขั้นไปคุยกับพระ ทำให้เราละเอียดขึ้น เขามาเมื่อเราพร้อมจริงๆ และสุดท้ายคำตอบก็อยู่ในใจเรานี่เอง อะไรที่เราไม่เคยคิดมาก่อน ว่าจะทำเพื่อลูกสาวคนนี้ เราไม่ได้ทำอะไรที่รู้สึกว่างมงายเกินไปบนพื้นฐานของชาวพุทธ เรื่องของเรื่อง คุณหมอบอกว่าเราเครียด ซึ่งเราก็ไม่เคยมาดูใจตัวเอง เลยเริ่มถามหาความสงบบางอย่างในใจ แล้วสามีซึ่งห่างไกลจากเรื่องนี้มาก จู่ๆก็พูดมาว่า หรือว่าเราต้องไปนั่งสมาธิ เป็นคำพูดที่ติดใจ เลยคุยกับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ตอนเรียนจิตวิทยาด้วยกันที่จุฬา ซึ่งเป็นคนธรรมะธรรมโม เราก็ออกตัวว่า ถ้าจะให้ไปกวาดวัดอะไรเนี่ย ไม่เอานะ เรามีห่วง เรามีลูก ไปแบบนั้นไม่ได้หรอก แค่บอกว่าพื้นฐานง่ายๆ มาก็ได้ แล้วจะลองฝึกดู เลยไปหาพระ พระก็บอกว่า โยมชมพู่มาถูกทางแล้ว ท่านก็อธิบายเรื่องบุญเรื่องกรรม ว่าการที่เด็กจะเกิดมาเนี่ย เวลาทำอะไรดีๆ เรานึกถึงเขาบ้างไหม อย่างเมื่อก่อนเราทำบุญไม่เคยกรวดน้ำ ก็ลองดู ถามว่าสุดขนาดไหน เรามาฝึกสมาธิ มีโหลดแอปทำสมาธิ แล้วก็แผ่เมตตา สวดเมตตาใหญ่ ก่อนนอนก็จะคิดว่าเราทำแบบนี้อะไรดีๆมาบ้าง และอยากจะส่งต่อสิ่งนี้ไปให้ใครซึ่งอาจจะเป็นกุศโลบาย แต่ก็ทำให้เราเย็นลงได้จริงๆ ตอนนี้6เดือนแล้วเป็นยังไงบ้าง ถีบลืมค่ะ ซึ่งสายฟ้าพายุ เขาก็รู้มาตลอดว่ากำลังมีน้อง แล้วบ้านใหม่ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว บ้านหลังนี้ติดกันกับบ้านคุณยาย ในส่วนของสระเสร็จแล้ว สวนเริ่มปลูกเป็นรูปเป็นร่าง ตอนนี้กำลังทำบ้านต้นไม้อยู่ กำลังลงเสาเข็ม ทำไปเรื่อยๆ ตอนแรกบอกผู้รับเหมาว่า อยากให้เสร็จเร็วๆ แต่สุดท้ายไม่รู้ว่าจะเร่งไปทำไม เราไม่ได้ต้องการอยู่อาศัย คือข้างนอกตอนนี้เสร็จหมดแล้ว เหลืองานด้านใน พวกงานไม้งานฝ้า ซึ่งต้องใช้เวลาเหมือนกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ